สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutovisionMag ครับผมตูนเศรษฐพลอุบลวงศ์ครับ
ครับผม กระผมนักบินพานุพันธ์ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราสองคนครับ อยู่กันที่งาน
Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด แล้วฮะ
ครั้งนี้เนี่ยธีมคอนเซปต์งานของเขาคือ Time to Enjoy ครับมหกรรมสุขสันต์ของคนรักยานยนต์ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ ข้างในว่าข้างในเนี่ยมีไฮไลท์อะไรบ้างนะครับ มีรถรุ่นใหม่ยังไง
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนวันนี้
นวัตกรรมใหม่ๆ รอท่านอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับกับ AutovisionMag ครับ
ไปครับ
ไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่ที่บูธอีซูซุนะคะในงานมหกรรมยานยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดค่ะ ก็อยากจะถามคุณคาซาฮาระนะคะว่าวันนี้อีซูซุนำรถไฮไลท์อะไรมาโชว์บ้างคะ
はい。えっと、まず D-max なんですけれども、My New アイディーというコンセプトのもと、新しい車を投入しました。で、ポイントが、えー、 Opaque Grey、アイレーグレーという新しい色になっています。で、次に mu-x なんですけれども、ここも新しいセーフティーシステム、エーダスシステムというのを入れました。で、最後に X シリーズなんですけれども、X シリーズも顔を一新しまして、新しい車を入れてまして、全部でじゅうよんだいを、えー、展示しております。
ค่ะคุณคาซาร่าก็เล่าว่านะคะบูธอีซูซุปีนี้มาในคอนเซปต์นะคะ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นะคะนำทัพโดยนะคะรถรุ่นใหม่ล่าสุดของเราคือ Pickup Isuzu D-Max นะคะซึ่งมีสีที่โดดเด่นมากคือสี Opaque Grey นะคะหรือว่าเทา Opaque ซึ่งเป็นเทรนด์สีใหม่ของโลก แล้วก็มีการปรับลุคใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะตามมาด้วย Isuzu mu-X นะคะมีการปรับระบบความปลอดภัยให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในระบบ เอ ดี เอ เอส แล้วก็ X Series ค่ะแรงทะลุไมล์เร้าใจสไตล์ X นะคะแล้วเรามีรถตกแต่งพิเศษด้วยนะคะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้รถรวมทั้งหมด สิบสี่ คันที่บูธ Isuzu ในงานมหกรรมยานยนต์ค่ะ คุณคาซาร่าคะ My New ไอ ดี My New Isuzu D-Max นี่เพิ่งเปิดตัวใหม่ได้ไม่นานกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
はい。えーっとですね、先月、えー、じゅうがつに新しいモデルを投入したんですけれども、もともと評判の良かったその燃費であるとか、 value for money っていうのもあるんですけれども、やっぱり外観が新しくなったこと、特にこのグレーに対する評判が非常にいいです。
ค่ะเขาก็บอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ Isuzu ได้เปิดตัวรถปิกอัพปรับโฉมใหม่คือ Isuzu D-Max ใหม่นะคะก็มีสีโดดเด่นมากเลยก็คือสี Opaque Grey นะคะแล้วก็การปรับลุคใหม่ให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้นได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งจากลูกค้าแต่เรายังคงความเป็น Isuzu ก็คือสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ความแข็งแกร่งทนทานไม่เปลี่ยนไปจากเดิมค่ะกระแสตอบรับดีมากเลยใช่ไหมคะในตลาด
はい、いいですね。
ค่ะเขาก็บอกว่ากระแสตอบรับดีมากเลยในตลาดทั้งๆที่ภาวะเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยนะคะแล้วท่านผู้ชมที่มาจองรถอีซูซุในงาน Motor Expo นี้จะได้รับอะไรบ้างเป็นแคมเปญพิเศษค่ะ
はい。えーっとですね、今回は全部でよんじゅうにのプライズを用意してまして、総額でいきますと、えー、いち million バーツ以上となっております。
คุณคาซาร่าบอกว่าอยากจะให้ทุกท่านที่จองรถอีซูซุในงานมหกรรมยานยนต์นะคะได้รับโบนัสพิเศษปลายปีอีซูซุเตรียมทองคำแท้นะคะจำนวนทั้งหมด สี่สิบสอง รางวัลนะคะมูลค่ารวมมากกว่า หนึ่งล้านบาทในงานนี้โดยเฉพาะค่ะคุณคาซาร่าคะอยากให้เชิญชวนท่านผู้ชมมาชมบูธอีซูซุในงานมหกรรมยานยนต์ด้วยค่ะ
はい。えーと、じゅうにがつのじゅうににちまで、ここ、ムアントンタイのインパクトアリーナで motor expo やってます。ぜひ、イスズのブースに来て車を触ってください。
ก็เรามีความยินดีที่จะเรียนเชิญทุกท่านมาชมรถอีซูซุที่งานมหกรรมยานยนต์นะคะที่ Impact เมืองทองธานีอยากให้ท่านสัมผัสรถอีซูซุทุกรุ่นมาทดลองขับนะคะได้จนถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะเรียนเชิญได้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณคาซาร่ามากนะคะที่มาให้ความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องบูธอีซูซุขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันภายในงาน
ครับ
Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมคนรักยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด กันแล้ว
ใช่ครับ
ในงานนี้บอกว่าเขาเรียกว่าขนขบวนรถมาอย่างมากมายหลากหลายแบรนด์เลยครับพี่ตูนครับ
อืม แล้วเราก็อยู่ที่บูธนี้ครับ เป็นบูธของ Isuzu ครับ
ครับผม
โอ้วันนี้ต้องบอกว่า Isuzu เนี่ยยกทัพนะครับรถยนต์ไฮไลท์ของเขามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
D-Max
ครับผม
นะ mu-X
อืม
โอ้โห นี่แน่นอนพิเศษแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยว่าวันนี้มีไฮไลท์บ้างสำหรับบูธ Isuzu ทางด้านหน้านะผมแอบเห็นนะ มีอยู่ สาม คันที่เป็นไฮไลท์
มีคันไหนบ้างครับ
อ่ะมีที่เป็น V-Cross
ครับผม
อ่า D-Max V-Cross นะ มีที่เป็น mu-X
อืม
นะ มีทั้งตัวที่เป็น V-Cross ตัวสูงนะแล้วก็เป็นตัวเตี้ยก็มีนะ
ครับ สายแคมปิ้งมีไหม
โอ้โห มาแน่นอนวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันสำหรับบูธของ Isuzu ครับว่ามีรุ่นอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมกันเลย
ไปเลยครับ
ไปครับคันแรกครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่คันแรกของเราที่บูธ
ครับ
Isuzu All New mu-X คันนี้ครับ
ใช่ครับต้องบอกว่า โอ้โห โดดเด่นมากนะครับสำหรับเจ้า Isuzu mu-X ครับเป็นรถอเนกประสงค์หรือรถ
ครับ
พี พี วี
อืม
นะครับที่ขายดีที่สุด
ขายดีที่สุดแล้ว
นะแล้วก็วันนี้เนี่ยที่มาจอดอยู่เนี่ยนะฮะบริเวณไฮไลท์เนี่ยนะครับ
ครับ
สำหรับคันนี้เนี่ยมากับสีขาวสวยงามมากนะครับแล้วก็ที่พิเศษครับมีอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษนะฮะรอบคันเลยนะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ ทั้งคันเลย
ฝากระโปรงชุดแต่งนะครับล้อแม็กยางเบรก
อืม
ซึ่งแต่งไปแล้วเนี่ยมูลค่าของแต่งเนี่ยเกือบ เก้าแสนนะคันนี้
เก้าแสนเลยนะ
เออนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรไอเดียให้สำหรับคนที่อาจจะใช้
โอ้โห
mu-X อยู่นะครับหรือที่กำลังสนใจอยากจะได้เจ้า
ครับ
All New mu-X เนี่ยนะครับไปเป็นเจ้าของเนี่ย
ครับ
เอาไปเป็นไอเดียในการตกแต่งรถของคุณได้อีก
เขาเรียกว่าเอาใจสายครีเอทีฟเลยทีเดียว
ใช่นะครับก็สวยงามมากเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะว่ารายละเอียดของเจ้า mu-X เนี่ยนะครับที่ตกแต่งได้อย่างสวยงามแบบนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปชมครับ
อืม ครับ ครับผม
เป็น Mu All New mu-X ที่ตกแต่งมูลค่าการตกแต่ง แปดแสนกว่านะ
เกือบเก้าแสนเลย
นี่นี่ดูเบรกครับเบรกเอนเลดนะล้อแม็กนะครับโวเรสซิ่ง
ครับ อืม
ยางนะครับให้อารมณ์แบบเท่นะแล้วก็
โอ้โห
ออกแนวแบบว่า racing เหมือนกันนะ
ด้านในนี่ต้องบอกว่าตกแต่งได้อย่างหรูหรากันเลยทีเดียวครับพี่ตูน
ครับ
เปิดดูกันหน่อยครับ
นี่ภายใน
นี่คือภายในของเขานะครับเรื่องของหน้าจอ
สวยงาม
Isuzu เนี่ยสามารถดูได้อย่างแบบเขาเรียกว่าเป็นจอใหญ่เลย
ใช่
นะครับ
มาที่หนึ่งไฮไลท์ครับทีนี้มาดูเป็นปิกอัพกันบ้างนะครับ
อือหือ สีฟ้าที่ตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่สำหรับเจ้า All New ครับ D-Max นะฮะในส่วนของ
อืม
Cab โฟร์
ครับผม
ตอนนี้ก็ต้องบอกสีสันสวยงามนะ
เอาใจสายซิ่งโดยเฉพาะใช่ไหมพี่ตูน
ใช่นะครับตกแต่งสไตล์ Racing นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าของแต่งเนี่ยนะครับพิเศษที่ตกแต่งลงไปเนี่ยมูลค่า
อืม เท่าไหร่
เจ็ดแสน กว่านะ
เจ็ดแสนกว่าเลยโอ้โห
ใช่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับสายซิ่งต้องชอบแน่นอนครับกับรูปแบบนี้เนาะฝากระโปรงชุดแต่งภายในเบาะ
ครับ ล้อแม็กซ์อย่างนี้
ล้อแม็กเบรกหน้าหลังนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่ารายละเอียดในการตกแต่งนะครับที่เป็นไอเดียแบบนี้นะสำหรับคนที่ใช้ในส่วนของ
ครับ อืม
Cab โฟร์อยู่หรือคนที่สนใจอยากจะได้ Cab โฟร์เป็นเจ้าของ
ครับ
มีไอเดียในการตกแต่งแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่ารายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
เชิญครับต้องบอกว่าคันนี้นี่แค่แค่เห็นก็ตื่นเต้นแล้วนะครับสำหรับไฮไลท์ของบูธอีซูซุของเราเลยครับตรงนี้คืออะไรครับ
ครับ โอ้นะ ใช่ครับ เป็นหนึ่งในไฮไลท์ครับสำหรับบูธของ Isuzu ครับในส่วนของเจ้า
ครับ
D-Max ที่เป็น V-Cross สี่คูณสี่
อืม อ่าฮะ
นะครับก็คันนี้ก็บอกว่าตกแต่งโอ้โหรูปแบบว่าเอาใจสายแบบกางเต็นท์เลยนะสายลุยใช่ตอนนี้เราแบบว่ากางเต็นท์นะกำลังฮิต
สายลุยนะนักเดินทางนะ กำลังมาเลยเทรนด์
ใช่นะครับ
คือนี่สามารถนอนด้านบนได้เลยใช่ไหมพี่ตูน
ใช่แล้วก็อุปกรณ์นะอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับการไปกางเต็นท์นะครับไปลุยเนี่ยมีครบเลยเห็นป่ะ
ครับ โอ้โ
อุปกรณ์ อนต่างๆนะ ขึ้นไปนอนด้านบนได้เลย แล้วก็ตัวถังก็มีการยกนะ ยกสูงช่วงล่างต่างๆนะครับ ล้อแม็ก
สายลุยโดยเฉพาะ
ใช่ ยางก็เป็นแบบ cross country ขึ้นมา ช่วงล่างก็ยกสูงขึ้นมา มีชุดยกสูงขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็
ครบครันในคันเดียวเลย
ใช่ครับรวมไปถึงตกแต่งลายนะ
ครับ
และที่ไฮไลท์นะ สีนี้นะ คือสีใหม่ด้วย
แนะนำเลยนะ
เออสีเทาใหม่เลยของเจ้า
บอกเลย
Isuzu D-Max V-Cross สี่คูณสี่
ครับ
นะครับ สวยงามมาก
คันนี้คือ
Highlander
Highlander
ใช่ครับ แล้วก็เป็นสีฟ้านะ เห็นไหมสีฟ้าสวยมากนะครับ
อ่า
Highlander สี่ประตูนะครับ เป็นปิกอัพ
เอกลักษณ์ของคันนี้คืออะไรพี่ตูน
คือต้องบอกว่าเป็นปิกอัพอเนกประสงค์สี่ประตู
อืม อืม
นะครับ ก็บอกว่าสวยงามนะครับแล้วก็ภายในเนี่ย
ครับ
ดูภายในนะ ดูภายใน
โอ้โหเปิดดูได้ไหม
หรูหราไหมหรูหราไหม
โอ้โห
หรูหรามากผมบอกว่ารถเก๋งอายเลยนะ นี่ดูภายในเห็นไหมจอ Android ขนาดใหญ่โอ้โห
ครับ นี่ฮะ เหมาะสำหรับทั้งผู้ชายและผู้หญิงได้หมดทุกเพศทุกวัยนะ
ใช่
ตรงนี้ต้องบอกก่อน
คือต้องบอกว่ารถยนต์ Isuzu เนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เป็นปิกอัพเนี่ย ภายในเขาต้องบอกว่าเหมือนรถเก๋งเลย
อืม
นะ ความสะดวกสบายนะครับ
หน้าจอตรงนี้เป็นไงฮะ
ใหญ่มากเลยนะ
อืม
เห็นไหม
ด้านหลังนี่มองเห็นชัดนะถ้าถ้า
ครับ
ถ้ามองจากมุมกล้องตรงนี้นะ คือชัดเลยนะครับ
อืม
ดูได้ทั้งครอบครัวเลยสำหรับหน้าจอตรงนี้
ครับ
นะครับ หน้าปัดนี่ดูแบบเป็นแบบไฮเอ็นเลยนะ แบบสวยงามมาก
คือมันเป็นกึ่งๆรถครอบครัวได้เลยนะ เพราะว่าเป็นสี่ที่นั่งถูกไหม
ๆอืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนั่งด้านหลังนี่สบายเลย
สบาย
นะ สบายเลย แล้วก็ทางด้านหลังก็ยังสามารถบรรทุกของได้ด้วย
ครับผม
นะครับ
โอ้โห นี่แหละครับ รถ Isuzu ที่เรานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันสุดยอดจริงๆครับสำหรับคันนี้ครับพี่ตูนครับ
ครับ ครับ
คันนี้นี่ช่วยแนะนำผมทีได้ไหมฮะ
นี่ไงอันนี้ All New mu-X ที่เป็น
ครับ
พี พี วี ที่ขายดีที่สุด
อ่า
นะ แล้วนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้เราดูตัวแต่งแล้วใช่ไหม
ครับถูกต้อง
อันนี้เป็น เป็นรถแบบเดิมมาจากโรงงานนะ สวยงามนะ นี่คือหน้าใหม่
ตัวแรกสีขาวมุก
ใช่
ตัวนี้เป็นแบบสีดำออกธรรมะทแมงเท่ๆนะอืม
ให้อีกอารมณ์นะ ให้อีกอารมณ์แบบอารมณ์เท่ๆนะครับ
ครับ
สุขุมนุ่มลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์คือด้านใน เห็นไหม
โอ้โห
อารมณ์มันจะต่างจาก Highlander เมื่อกี้ที่เราไปดูใช่ป่ะ
ถูกต้องครับ
อันนั้นเป็นสีดำ แต่นี้ภายในเนี่ยจะดูหรูหรามากขึ้น เห็นไหม
ห้องโดยสารเขานี่แบบ
มี ตัดทองเห็นไหมครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นสีออกน้ำตาลนะ
ครับผม
เห็นไหม แล้วก็ให้อารมณ์แบบหรูหรา
อืม เป็นการคุมโทนสีได้อย่างสวยงามนะครับ
และที่สำคัญจอก็ยังมีนะ จอใหญ่ก็ยังมีอยู่
อืม
นี่ ด้านหน้า
ลองดู ด้านหลังได้ไหมฮะ
ได้ได้ฮะ ที่มีในผสมเจ็ดที่นั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเบาะนะครับ มีเบาะแถวสามด้วยเห็นไหม
ทั้งครอบครัวกันเลยทีเดียว
ใช่
ด้านหลังนี่สามารถพับเก็บ
ใช่ครับ
ได้เพื่อทำการแบบบางท่านเนี่ยไปซื้อคงซื้อของอะไรเข้ามาสามารถขนส่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลย
ใช่ จริงๆมันสามารถพับเก็บยาวได้เลยนะ
ครับผม
พับเก็บยาวด้านหลังเลย เดี๋ยวเราเปิดดูด้านหลัง กว้างนะข้างในกว้างมากเลย
โอ้โห เป็นพื้นที่ที่สะดวก
ใช่ครับ
มากๆนะครับสำหรับคันนี้เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ มีตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยสบายเลยคันนี้
ผมชอบนะ รถสีดำแล้วภายในเนี่ยเป็นสีนี้นะสีน้ำตาลตัดมาให้อารมณ์รู้สึกถึงความหรูหรา
อืม ใช่
นะ ให้ความหรูหรามาก
คุมโทนสวยงามมากครับสำหรับคันนี้นะ
ด้านบนครับ ไฮไลท์ด้านบนเวทีสำหรับบูธอีซูซุ